สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเทคนิคในการใส่ใบมีดนะครับใบมีดคอมนะครับตัวนี้นะครับใบมีดคอมนะครับ ท่านที่ซื้อมานะครับอยากจะใช้เองอยากจะใส่เองนะครับ จักรก็ไม่เสียนะครับแต่แค่ตัดได้ไม่ขาดนะครับ ระบบมีดไม่เคลื่อนนะครับเราซื้อใบมีดมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ระบบใบมีดทั้งหมดครับมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวหนีบได้นะครับ ตอนนี้ครับตัวหนีบได้แล้วก็คือใบมีดใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับใบมีดเล็กนะครับ เราจะสอนวิธีใส่นะครับ ท่านที่ซื้อมาแล้วนะครับจะได้ดูวิดีโอตัวนี้เพื่อได้ทำตามนะครับ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับผม เราก็ต้องใส่ใบมีดนะครับใส่ใบมีดบนก่อนนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เราถอดจานได้เลยครับ เราซื้อจากทางร้านมาเราพยายามดู number ของใบมีดให้ตรงกันนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ จากทั่วไปท้องตลาดนะครับใบมีดจะเป็นลักษณะนี้หมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นอีกลักษณะหนึ่งจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับพวกจุกิจะเป็นนกแก้วนะครับจะเป็นคล้ายๆนกแก้วกับแมลงนะครับ จะน้อยแล้วนะครับแต่เป็นพวกจุกิรุ่นใหม่หรือว่าเป็นพวกบัดเดอร์หรือว่าพวกยี่ห้อแจ็คยี่ห้ออะไรต่างๆนะครับจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ครับ เลื่อนจานออกครับ เราต้องดันตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเราต้องดันตรงนี้นะครับในการใส่ใบมีดบนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสักครู่นะครับ นะครับ เราต้องดันตรงนี้นะครับ ให้ตัวที่จะยึดใบมีดนะครับให้ขยับนะครับโดยการใช้มือนะครับล้วงมาจากด้านล่างนะครับแล้วก็ดันมาทางนี้นะครับเดี๋ยวมันจะนะครับ เราต้องดันนะครับเห็นไหมครับเขาจะขยับมานะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ดันเมื่อดันขยับมาแล้วนะครับเราก็เอาตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับวางลงนะครับ จับให้นิ่งนิดนึงนะครับจะใส่ยากตรงนี้ตรงเดียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตครับน็อตเขามี2ตัวนะครับน็อตก็มีขายตามตลาดทั่วไปนะครับ หรือจะทางแอดมินเราก็ได้นะครับ2ตัวครับน็อตตัวนี้นะครับ ใส่ไม่ยากครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อุปกรณ์เราต้องเตรียมหกเหลี่ยมนะครับ ประมาณเบอร์2นะครับ ทุกตัวจะเป็นเบอร์2นะครับ ตัวนี้นะครับไขควงปากเล็กๆนิดนึงนะครับ ขันให้แน่นครับ ขันให้แน่นนะครับ ก่อนจะไปซื้อใบมีดนะครับ เราต้องตรวจเช็ค number นะครับ number ของใบมีดนะครับ จะมีเขียนไว้ตรงนี้นะครับ หรือตอกไว้ตรงนี้นะครับ จดไปแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ตามร้านทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ เราใส่เสร็จแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ เสร็จแล้วเรายกหัวขึ้นครับ ใส่ใบมีดล่างครับ สักครู่นะครับ ขยับกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อเห็นชัดเจนนะครับ ใบมีดล่างนะครับ เราต้องใช้ไขควงนะครับ คราวนี้นะครับ เขาจะอยู่ตัวกั้นเข็มตัวกั้นหมุนรอบนะไม่ใช่เข็มกั้นหมุนรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับใบมีดล่างนะครับ โดยการเอาด้านโค้งๆเข้าไปข้างหลังข้างในครับผม ครับ ตรงนี้เขาจะเป็นร่องของเขาอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดน็อตนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวน็อตที่เราถอดออกเมื่อกี้นี่นะครับ ตัวน็อตเขาจะเป็นคล้ายๆหัวแบแบอย่างนี้ครับผม นะครับ เป็นรูปวงรีอย่างนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆน็อตจานนะครับ เราใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ก็ใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านใน ครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะให้ใส่ง่ายเราต้องถอดโรตารี่ออกนะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ต้องมาตั้งโรตารี่อีกทีนึงนะครับ ตามด้วยน็อตนะครับ ตามด้วยน็อตนะครับ นี่ครับ น็อตนี้นะครับ เราต้องใช้ไขควงที่เป็นแม่เหล็กนะครับ มันจะได้ไม่หลุดนะครับ มันจะได้เกาะแล้วใส่เข้าไปง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ขันให้แน่นครับ ตัวนี้เราต้องขันให้แน่นนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตามด้วยนะครับ ตัวใบมีดตัวดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้จะใส่ง่ายหน่อยเพราะอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วนเรื่องของตั้งใบมีดนะครับมันต้องตั้งที่ตัวลูกเบี้ยวนะครับถ้าเกิดใบมีดไม่เกิดอาการค้างหรือว่าการเสียงดังนะครับมันจำเป็นต้องตั้งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่เคลื่อนนะครับที่เปลี่ยนส่วนใหญ่ก็คือลักษณะว่ามีดไม่ค่อยคมนะครับตัดไม่ขาดครับ แต่การใบมีดการทำงานของใบมีดปกตินะครับ ตัวนี้ครับระวังตัวนี้จะโดนตัวโรตารี่ครับโดนโรตารี่นะครับ โทษนะครับที่พูดผิดนะครับ เราต้องเอาพยายามชิดอย่าห่างนะครับอย่าห่างเกินและอย่าชิดเกินนะครับ ให้ตั้งพอดีพอดีนะครับ ตามด้วยนะครับตัวกั้นนะครับ ตัวกั้นหมุนรอบนะครับที่เราถอดออกเมื่อกี้นี่นะครับ ใส่ไปในล็อกเดิมนะครับ เราต้องจับจังหวะนี้ให้ได้นะครับหรือว่าเราถ่ายรูปไว้นะครับจะได้ไม่ผิดพลาด ครับ ล็อกเลยครับ เราต้องดันตัวนี้นะครับที่ว่าต้องใส่ใบมีดนะครับดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ครับส่วนตัวลูกเบี้ยวนะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่เคลื่อนนะครับมันก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับส่วนใหญ่จะไม่เคลื่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เคลื่อนนะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับเราจะสอนวิธีตั้งนะครับตัวนี้ให้นะครับ เราช่วยติดตาม กดติดตามให้ทางเรานะครับจะได้ชม คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าครับออกไว้โอกาสหน้าครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองกันครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ติดขัดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีทำคนเดียวอาจจะสับสนนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ลองดูครับ ติดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะสับสนนิดนึงครับพอดีทำคนเดียวนะครับ ใส่จานไปนะครับ ใส่จานนะครับ ตามด้วยตีนผีครับ ที่เราถอดออกมานะครับ เท่านี้ก็สมบูรณ์แบบครับสำเร็จครับเดี๋ยวเราทดลองกันครับผม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับตัดสมบูรณ์แบบครับเดี๋ยวเรา อันนี้ได้ล่างไม่ติดนะครับเดี๋ยวใส่กระสวยใหม่นะครับ ใส่กระสุนใหม่แล้วครับ เอาใหม่ครับ เห็นไหมครับ ตัดครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สมบูรณ์แบบครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับ ในการใส่มีดนะครับ เราซื้อมานะครับ ถอดยังไงก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ทางเรานะครับ เกิดเราทำวิดีโอใหม่ๆขึ้นมานะครับ ท่านจะได้ดูคนแรกเลยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ทางเรานะครับสวัสดีครับ